เมื่อไปห้องมีเพือนแไข่นะไข่ิไข่น่ไข่ลนี่ไข่ะได้ไข่อ่ิ่มนะไข่ิม่ได้นะไข่่ากั่านะกันหย่่นะพอดียากด่างจะไ้่ไ้เอแนมได้ชินนอนเติมมั่เออมันแนมดี่เหมือนเด้อ่บ่นมบอกแน สีไม่ขูดก็ได้หน่อยสับ่น้ำหัวแหนะมีขั้นเิ่มยืดเหยียดด้วยหรือรอบหัวใหญ่ก็ด้เนาลื่อนอีกแค่ตีเลื่อยก็เลื่ออีกเลื่อนแค่แค่ตีแป้ง เอาผุลพูดเด้อไอน้องเอ้ยยานพววมานำลังบปได้กินหัน กูได้ซองก่ะซองัแล้วกินน้ำก้นันแล้ว